อ่านับคนหน่อยนับคนหน่อย ฮะ ครับ
อ่ะพี่หมอไม่ใช่ก้มหน้าพี่หมอ
ของกล้วยกล้วย
โอ้โหไม่เลย ทันเวลาเลยทุกคน อันนี้ไม่กว่าปั่นหนึ่งสองพี่จี้ก็โอ้ หนึ่งสอง มาคอยเก็บตกวันนี้มาคอยเก็บตกเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ดีครับเหนื่อยครับ
สบายครับ
หนุกครับ
กลับยังไงครับพี่
ปั่น มายังไงกลับอย่างนั้น ร้อยยี่สิบห้าครับบอกแล้วสองร้อยห้าสิบ
สู้ครับสู้ครับ
ร้อยยี่สิบห้าจุดแปดสี่ อ้อมอีกหน่อยร้อยยี่สิบหกเลย บุฟเฟ่กินตามสะดวกเดี๋ยวทำบุญร่วมกันสวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอาเลยครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แกออกมาคนเดียวนะแกออกมาก่อนนะ
สวัสดีครับ
โทรดิ
สวัสดีครับ หมอทานพักแล้วทานข้าวก่อน ชุดที่สองกำลังจะเสิร์ฟมาแล้วข้าวชุดสอง เขาจัดให้สองชุด นู่นไงเขานั่งกินกันน่ะพวกเสือหมอบอ่ะ เท่ากันอ่ะสามสิบประมาณ โอ้โหพี่พี่เทพนี่เสือปืนไวจริง เอาเลย หิว อาหารชุดสองกำลังจะมา ทานเรื่อยๆ น้ำหมู
อ้อมพี่ว่าให้ให้พี่คะมี เขามีมีดไหมอะ
น้ำหมู กล่าวอะไรหน่อยไหมครับ
โอ้ยเก่าอะไรอะ
กล่าวอะไรก็ได้
รอพี่นานมาก
โอ้โหนี่หายเหนื่อยเลย
รอนานมาก
จ้าจ้า
โทรตาม มี ขอขอมีดกับถาดให้เขาหั่นให้ไหมคะ
โอ้ยกำลังจะถามหา
ทานให้อิ่มจะได้มีแรงปั่นกลับ
เดี๋ยวนะ ขากลับนะใครลากให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะตาม
ต้อง ถือคติครับอัตตาหิอัตโนนาโถ เท้าใครเท้ามัน
ใช่เท่าใครถ้ามันเหยียบเลยเที่ยวนี้
เหยียบเลย
ขากลับผมเหยียบ
ตอนเช้ากินน้อยครับ
ยิ้มหน่อย เวลาจะถ่ายรูปต้องยิ้มด้วย อ่า น้าอ้อย เต็มที่น้าอ้อย
ครับ
เป็นไงครับเกียร์เดียว
ไม่ไหวครับมายานเกาะครับ
เหรอยันก่อเหรอ
ยานเกาะเขาไปรับมา
อ๋อ
วัดนี้เขามีของโบราณอยู่ในตู้กระจกเยอะมาก ไม่รู้อยู่ป่ะ
เคยมาแล้วเหรอ
เคยมาเมื่อห้าสิบปีก่อน
กูแตกไงฮะมีหลวง
อ๋อเหรอฮะ
ของโบราณอยู่ในตู้กระจก
พุทธจารย์โต
อ๋อครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเดือนกุมภาจะสร้างหลวงพุทธจารย์โตตรงนี้ค่ะประดิษฐานหน้าโบสถ์
อ๋อ อันนี้อะไรน้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดงผักดิบ
ฝีมือหลวงพ่อเองค่ะ
ฮะ
พ่อทำเองหมดค่ะพ่อ
เหรอฮะ
ท่านพระครูวิเศษ
อ๋อชื่อชื่อ
คนสร้างโบสถ์ที่นี่ด้วย
ชื่อพระครูวิเศษเหรอ
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อตำเอง
ใช่
แล้วไข่ไข่เจียว
ก็ก็ช่วยกันทำเนี่ย
ช่วยไข่เจียว
แม่บ้านสูตรหลวงพ่อหมดเลย
อะไรฮะ อ่าโปรดทราบ น้ำพริกตาแดงเนี่ยหลวงพ่อท่านโขลกเองนะครับ หลวงพ่อโขลกเอง ครับผมหลวงพ่อโขลกเองเดี๋ยวเราจะ ทานให้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำบุญด้วยการไปไปฟัง รับศีลรับพรจากหลวงพ่อนะครับ โอ้โหวันนี้น้ำหมูสุดยอด ผู้พันเป็นไงครับ ตะคริวจะเล่นผมก็เอาน้ำราดไปก่อนแล้ว
เออพอทำท่าจะเป็นผมรีบหยุดเลย
อ่าผมเอาน้ำราด ทั้งสอง
คุณหมอว่ามา
อ่าสต็อป
นะ พันหนึ่งจ้า
เท่าไหร่แล้ว
อันนี้แปดสิบนะ
แปดพันห้าร้อยสี่สิบ
แปดห้าแปดแปดแปดพันห้าแปดศูนย์แปดห้าแปดศูนย์
แปดห้าแปดศูนย์
แปดพันห้าร้อยแปดสิบ แปดแปดแปดศูนย์
อ้าวขณะนี้เก้าพันครับเก้าพัน
ใครจะให้อีกพันหนึ่งเลยครบหมื่น
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เอาเร็ว เหมือนประมูลเลยนะ เอาเร็ว
เก้าพันครั้งที่หนึ่ง
เก้าพันครั้งหนึ่งเก้าพันที่สอง
สามไปเลย
ยังครับเดี๋ยวปิดช่อง ยังไม่เคาะยังไม่เคาะ
ผมเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
อ้าวเก้าพันหนึ่งร้อย
เอาเร็วเอาเร็วเร็ว
เร็วครับเร็วครับเดี๋ยวไปฟังฟังธรรมข้างบนอากาศดีครับ เดี๋ยวไปรับพรจากหลวงพ่อ
อันนี้ร้อยหนึ่งใช่ไหม
เก้าพันหนึ่งร้อย
เก้าพันหนึ่งร้อย
ครั้งที่หนึ่งมามามาทำบุญทำบุญ
ทำบุญเร็ว ใจครบหมื่นเอาเก้าพันสองแล้ว
ก็ดีกว่าที่ขับรถใกล้
แปดร้อย
เก้าพันสามแล้ว
เก้าพันสาม
อ่าเก้าพันสามอ่า อาจจะเปล่าอีกเก้าเพิ่มมาเก้าพันสี่อ่า
อ้าวเก้าพันสี่
เอ้าเก้าพันสี่แล้ว
เก้าพันสี่ครั้งที่หนึ่ง
ห้าแล้ว
เอาเก้าพันห้าครั้งที่หนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาไกลมาไกล เร็ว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  คืนช้าเดี๋ยวบุญเต็ม เอาเติมนั่นเลย เอาเอามาอีกสี่ร้อยเป็นเท่าไหร่แล้ว
เกินหมื่นแล้ว
เกินหมื่น
เกินหมื่น
เอาใครจะเติมไม่ถึงสองหมื่น เอามาอีกมาอีกเรื่องเรื่องบุญไม่มีอั้นครับทำมากได้มาก เกินละเกินละเลขสวยเลขสวยเดี๋ยวต้องนับใหม่
เอาเกินนับใหม่
ยาวก็ยาวแล้ว
อ่า
หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยบาท
เอาอีกหกร้อย
อ่าหนึ่งหมื่นสี่ร้อยพี่นำเลยพี่พี่นกนำเลย อ่าระหว่างเดินจงกรมนะครับใครจะท่องน้ำโมก็ท่องได้เลย ตรงนี้แหละ สวัสดีครับคุณการ ครับผม เมื่อกี้ได้หมื่น
อร่อยไหมคะ
ครับ ไข่เจียวอร่อยมาก
ไข่เจียวอร่อย
โดยเฉพาะน้ำพริกหลวงหาว่าหลวงพ่อท่านโขลกเอง ครับผมขอบพระคุณครับ
สามพันสองคน
อ่าน้ำ
ถ้าอยู่บนต้นไม้ก็ได้นิดเดียวเอาแค่หน้าก็ได้เอาเหลือ
เอ้ยบนบนต้นไม้น่ะมันชะนีแล้ว
เขาบอกว่าเต็ม เต็มแล้วไม่ใช่เหรอก็เต็มแล้วเขาบอกว่าขอสักกิ่งนึง
เท่าไหร่นะน้าหมู
คนละสามพัน
นั่งกั้นเลยหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ผ่านไม่ได้
ครับ
ยมนะตรงนี้ ด่วนเลยด่วนด่วนด่วน
มีชั้นสองครับชั้นล่างเป็นก็ สูงกว่านี้หน่อย แล้วด้านล่างเนี่ยเป็นแทงน้ำทั้งหมดนะครับ เป็นแทงน้ำที่สามารถจะใช้ได้แบบน้ำ
เป็นผมยัง
เอาหมายใหม่
น้ำที่จะไม่ลาง ข้างล่างเป็นน้ำหมดเลยครับ
อาชูหน่อย อ๋อสี่ร้อยห้าสิบนะ
เพิ่มมาอีกร้อยหนึ่ง เพิ่มมาอีกร้อยหนึ่ง
แล้วคุณลงอ่ะคุณลงอ่ะ ได้เงินทำบุญหนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้ยทะลุทะลุหมื่นด้วย
ครับ
ทอง เขียนมาของ เดี๋ยวนี้ทองเดี๋ยวนี้สีที่เป็นทอง สภาพดี ลง มาสร้างเพิ่มทองเนี่ยขนาดนี้
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่มีชมรมเมืองทองเพิ่มเข้ามา
ลงเมืองทองด้วย
อะไรนะ
มีรวมมิตร
อ๋อ
เมืองทองแล้วก็รามอินทรา
ครับผม ขอบคุณครับ
ชมรมกลุ่มจักรยานรวมมิตร ชมรมเมืองทอง แล้วก็กลุ่มรามอินทราค่ะ
มาจากกรุงเทพกับนนทบุรีครับหลวงพ่อ
กี่ชั่วโมงถึงนะ
มาตั้งแต่ตีห้าสี่สิบครับ มาถึงนี่เที่ยงครึ่ง
แล้วแล้วจะกลับมานี่ก่อนนี่ก่อน ยกไปนี่ยก
อ่าประเคนประเคนนู่นนะครับพี่พี่เอ่อหมอนั่งฮะ
จักรยานนะ กลุ่มรามอินทรากับอะไรจ้า
มีกลุ่มชมรมเมืองทอง กลุ่มรวมมิตร แล้วก็กลุ่มรามอินทราค่ะ
นี่เปิดเครื่องยานเลย เปิดสวิตช์ได้หน่อย เป็นคณะมาร่วมกันทำกิจกรรม ก่อนอื่นที่ อาตมากับท่านทั้งหลายได้พบกันก็แนะนำให้รู้จักก่อนอาตมาไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้นะ เป็นเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลที่ตลาดอ่างทอง แต่มารักษาการเจ้าอาวาสที่วัดขุนอินทประมูล แปลว่าเขาให้เป็นเจ้าอาวาสสองวัด นั่งเก้าอี้สองตัว ท่านทั้งหลายวัดนี้ก็ยังว่างเจ้าอาวาสอาตมาก็เป็นอุปัชฌาย์ เดี๋ยวบวชได้เลยแล้วก็อยู่ด้วยกัน วัดยังว่างเจ้าอาวาสอยู่
ถ้าบวชตอนนี้ทันไหมเนี่ย
ก็ขอการเจริญพรท่านทั้งหลาย การที่จะมาถึงวัดสิ่งที่จะได้ประโยชน์ไปก็คือเราก็ต้อง รู้ ว่าพระพุทธเจ้าของเราสอนอะไร ก็คือธรรม ในพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเน้นเรื่องความสุขเป็นหลัก ในเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นว่าท่านเนี่ยตอนที่ยังไม่เสด็จออกบรรพชานี่ก็ท่านก็ถูกชอบแยกผลออกมาทางปากก็ยิ้ม ไม่ชอบแยกผลออกมาทางปากก็ด่าทางมือก็ตบตี พอเข้าใจอย่างนี้ เจ้าก็ตัดเครื่องพันธนาการ ตารับรูปท่านก็รับเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่รับ พิจารณาให้เห็นความเป็นไปแห่งธรรมชาติเช่นอยู่ๆคนเขามาด่าเราเนี่ย ด่าเราเนี่ยหมายความว่าจริงๆมันก็ไม่มีตัวเรา มันก็เป็นองค์ประกอบของธาตุ แต่นี้พอเรามาปฏิสนธิในโลกเนี้ย มันจะต้องมีพ่อกับแม่ พ่อแม่เป็นคน
ผู้พันครับผู้พัน
ต่างคนต่างถวาย อ่ารับไปสิ ยกไปเลย น่าไปแจกเลย นี่แล้วขี่ด้วยป่ะขี่จักรยานด้วยป่ะ
ขี่ค่ะ แต่วันนี้มา service ให้ขับรถยนต์ปิดท้ายให้
ไม่หมดแล้ว